ไปไหน โซนในจุดเป็นโจ สลัดสลัดบาร์อยู่ตรงนี้ด้วย ตรงนี้จะเป็นโซนปิ้งย่าง นะครับข้าวหุงขมิ้นมาแบบ นี่คือเมนู นี้บรรยากาศตรงร้าน สวัสดีเพื่อนๆเดี๋ยววันนี้ ผมจะพาเดินเที่ยวใน เมกะบางนานะครับเดี๋ยวจะเดินจากด้านนอกโซนอาหารไปก่อน ไปด้วยกันเลยครับ ด้านนู้นนะที่เห็นเดี๋ยวเราจะเดินไปด้านนู้น ก็ดูตอนนี้คนยังไม่เยอะนะครับโซนอาหารเดี๋ยวลองเดินเข้าไปข้างใน โซนในจุดตรงนี้เขาก็จะมีที่ให้ นั่งพักผ่อนนะครับ เดี๋ยวถ่ายให้ดูครับ ดูภาพกว้างๆครับตรงนี้เป็นจุดที่คนมานั่งพักผ่อนกัน ทางด้านนอกอาคารนี้ ตรงนี้เดินดู บรรยากาศ ร้านอาหาร เดี๋ยวลองขึ้นไปชั้นบนอีก อันนี้ก็ลองขึ้นมาอีกชั้นหนึ่งนะ ก็ยังขึ้นได้อีกชั้นหนึ่งครับด้านนู้น เดี๋ยวลองขึ้นไปนะครับก็มีทางให้ขึ้นก็เดี๋ยวลอง ตอนนี้ขึ้นมา บนสุดแล้วก็จะเจอ ร้านชาบู แล้วก็ร้านไก่ย่างครับ นะครับนิตยาไก่ย่าง ให้ดูบรรยากาศมุมนี้นะครับ อันนี้อยู่ที่ โซนอาหารครับด้านนอกสุด โออิชิอยู่ตรงนี้ครับ ไม่พลาดไม่ได้เลยเป็นโจ ก็ บรรยากาศก็โอเคครับ น่าทานทุกร้าน ลองลงมา ชั้นหนึ่งครับ เข้ามาดูบรรยากาศอีกมุมหนึ่งนะครับ ก็จะเห็นว่าร้านอาหารเยอะแยะ เลือกไม่ถูกเลย จะเอาร้านไหนดี แหลมเจริญซีฟู้ดครับอยู่ตรงนี้ ทะลุเข้ามาด้านในนะ ผ่านแมคโดนัลล์ ถนนตรงนี้จะเป็นโซนที่เป็นสนามเด็กเล่นครับ ก็เดินชมบรรยากาศเรื่อยๆนะครับ ตอนนี้กำลังเดินมาตรง Why I Love You ตรงนี้เขาเรียกเป็นโซนน้ำพุ ก็มีร้านอาหารใหญ่ๆอยู่หลายร้านนะครับ เริ่มร้อนเดี๋ยวลองเดินเข้าไปข้างในดีกว่า เผื่อเขามีอีเวนต์อะไรข้างใน นี่ก็มีเบอร์เกอร์คิง มีเบอร์เกอร์อยู่ตรงนี้ครับ ก็เหมือน อันนี้เป็นโซนหน้าบิ๊กซี คนก็เยอะเหมือนกัน อันนี้ส่วนมากก็จะเป็น เสื้อผ้าเป็นรองเท้าอะไรพวกนี้ ในโซนนี้ ชั้นบนก็จะเป็น ฟู้ดพับลิก เริ่มหิวแล้วเดี๋ยวมาดู ขนมกันหน่อย ตัวตัวนี้ดูน่าสนใจ มันเป็นธัญพืช สลัดสลัดบาร์อยู่ตรงนี้ด้วย เขาก็มีการดูแลควบคุมนะครับ คือตรงนี้เป็นโซนอาหารที่อยู่ หน้าบิ๊กซี มีกุ้ยช่ายน่ากิน ตรงนี้จะเป็นโซนปิ้งย่าง นี่ มีทั้งหมูทั้งไก่ นี่ในแบบของทอด เขาจะมีไก่ มาซื้อมาแล้วก็จะมาทาน ด้านนี้ ตรงนี้ร้านซาลาเปาชื่อตาม ก็มีนะครับ ร้านอาหารแถวนี้นะ ให้ดูบรรยากาศ ตรงนี้ขนมเค้กเยอะแยะเลย ก็เลือกไม่ถูกแล้วนะครับ ก็มีกัน เยอะแยะหลายอย่าง ก็ตอนนี้ก็อยู่หน้าบิ๊กซีนะครับที่ เมกะบางนา ผ่านมาก็แวะมาชิมได้นะครับ ตอนนี้ก็กำลัง ขึ้นไป ชั้นหนึ่งนะครับ ไปหา อาหารกลางวันทาน คือเมกะบางนาที่เขามี ข้างในในโซนพลาซ่าข้างใน ก็อยู่สองชั้นนะครับก็เดินเป็นวงรี ร้านก็มี เยอะแยะอย่างหลากหลายนะ ตรงนี้จะเป็นที่เข้ามาเล่นโบว์ลิ่งกัน นะครับมีทั้งโบว์ลิ่งทั้งไอซ์สเก็ต โบว์ลิ่งกับไอซ์สเก็ตมันอยู่ชั้นสอง ข้างล่างนี้ก็จะเป็น โซนอาหารนะ คนก็เริ่มเยอะแล้ว ตอนนี้กำลังมุ่งหน้าไป ฟู้ดคอร์ทนะครับที่นี่ฟู้ดคอร์ท ครับมาถึงฟู้ดคอร์ทแล้ว ฟู้ดคอร์ทที่นี่ค่อนข้างใหญ่นะครับที่เมกะบางนาถ้าเทียบกับ หลายๆที่ นี่ครับฟู้ดคอร์ท เดี๋ยวลองเข้าไปสำรวจดูเลย ทีนี้ ร้านแรกเป็นหม่าล่า เรียกลูกค้า ทำกันใหม่ๆนะครับ หมูกรอบ นี่เป็น ราดหน้า ผมมาที่นี่ผมต้องมากินร้านนี้ครับ ข้าวแกงกะหรี่ ที่นี่เขามีแกงหลายอย่างนะครับ เขาก็มีผักนี่ครับผักนี่เขาทำ เขาทำสลัดแขก ให้ดูภาพกว้างๆ เพิ่ม นี่ครับ ร้านโปรดมาที่นี่ต้องมาทานที่นี่ครับแกงกะหรี่ไก่รับรองว่าอร่อย ปกติ นี่คือเมนูที่เราได้มานะครับก๋วยเตี๋ยว เส้นเล็กเป็ดพะโล้ เอามาดูเมนูนี้ครับแกงกะหรี่ไก่นะครับ เครื่องให้มาครบเลย ก็คือมี มันฝรั่ง แครอท ครับ แล้วก็เนื้อไก่ที่ให้มาเป็นหนึ่งชิ้นเป็นเนื้อตรงสะโพกครับ หนึ่งชิ้น แล้วก็อาจารย์ให้มา ถ้วยหนึ่งก็จะมีแตงกวา มีหอมแดงนะครับมีพริกขี้หนู มาให้แล้วก็ มีผักมาให้แกล้มด้วยก็เป็นแตงกวาสามชิ้น ก็ถ้าดูจากในนี้ก็ จัดมา เต็มครับส่วนข้าว เป็นข้าวเหลืองครับ อันนี้ในส่วนของเนื้อไก่นะ ก็แครอทกับมันฝรั่งแครอท มันฝรั่ง นะเป็นแตงกวาที่หั่นมาแบบชิ้นหนาๆนะครับ แล้วข้าวข้าวนี่เป็นข้าวเหลืองข้าวที่หุงกับ ขมิ้นมาแล้ว ก็จะมีกระเทียมที่โรยมาเนี่ย ก็ให้มาแบบเยอะเลย เป็นกระเทียมเจียวนะครับ นี่จะมีหอมแดงนะครับอันนี้หอมแดงพริกขี้หนู แล้วก็แตงกวา แล้วก็น้ำก็น่าจะเป็นน้ำส้มนะครับที่ใส่ในนี้ ก็ครบเครื่องครับสำหรับจานนี้ ก็เดี๋ยวก็จะลองชิมดูนะครับ มันจะมีหนึ่งอย่างครับคือน้ำซุปนี่ครับน้ำซุปที่ให้มาหนึ่งถ้วย เดี๋ยวลอง เนื้อไก่ก่อนเลย อืมก็เนื้อไก่ก็นุ่มได้ครับ ลองแครอท สีสันสวยงามมาก อืมละลายในปากเลยครับแครอท นี่ในส่วนมันฝรั่งนะ นุ่มเลยครับ อืมทุกอย่าง นุ่มเลย นี่เดี๋ยวไปดูในส่วนของข้าว เดี๋ยวลองข้าวดูนะ นะครับข้าวหุงขมิ้นมาแบบ เหลืองเลย เดี๋ยวลองชิมดูสักหนึ่งคำ อืม ให้รสชาติที่นุ่มเลย โอเคครับเดี๋ยวขอทานก่อนก็ บอกเลยว่า ไม่ผิดหวังถ้าแวะมาที่นี่นะครับ ฟู้ดพับลิก เมกาบางนาข้าวแกงกะหรี่ไก่นะครับ ลองมาชิมดู ออกจากฟู้ดพับลิกมาแล้วก็จะ ก็เดี๋ยวจะมองหา มองหากาแฟทานนะครับ ก็เดิน คนเริ่มหนาตาครับ ตรงนี้ ตอนนี้ก็บ่ายสาม บ่ายสามโมงครึ่ง เนี่ยบรรยากาศร้านเครื่องดื่มก็คนก็เยอะ ถือว่าเยอะเลยครับ นะครับบรรยากาศ คนกรุงเทพ ที่เดิน มาเจอตู้โทรศัพท์ตรงนี้พอดี ทำให้นึกไปถึงเมื่อประมาณ สิบปี หลายสิบปีที่ใช้โทรศัพท์รุ่นนี้ เดี๋ยวพาขึ้นไป ข้างบนนะไปดู มุมสูงกันบ้างครับ จากชั้นสองลงมา นี่ถ่ายอยู่ชั้นสองครับ มองไปทางด้าน ไอเกียครับ แล้วก็ไล่มาก็จะมีร้าน After You ร้านดังครับ แต่วันนี้คนไม่เยอะ อาจจะเป็นไปได้ว่า ยังมาไม่ถึง อันนี้เดินออกมาด้านนอกนะ นี่ครับตรงนี้เมกะเขามีบริการให้กับ รถบัสนะ ฟรี shuttle bus เข้ามาจอดตรงนี้เลยนะ ตรงนี้คือจุดที่คุณสามารถมารอรถบัสได้นะครับรถบัสก็จะวิ่ง จากเมกะไปสถานีอุดมสุข ตั้งแต่เวลาแปดโมงจนถึงห้าทุ่มครึ่งนะครับ นี่ก็คือแผนที่แผนผังรายละเอียด ที่ภาพรวมก็คือรถบัสจะจอด ทางด้าน ไอเกียนี่ครับ ข้างในนู้นมองไกลจะเป็นสวนน้ำ แล้วก็จะมีร้านอาหารอยู่แถวๆนี้ ก็เดิน ชมมันเพลินๆครับ เดี๋ยวผมจะเดินเข้าประตูที่เห็นด้านหน้า เดินมาผ่าน After You แล้วคลิกที่ครีม อยู่ยาวแล้วครับ After You ผมเคยใช้รุ่นนี้นะ เมื่อหลายสิบปี ตัวนี้ดีนะเป็นแบบ เป็นแบบการ์ดนะ ใส่การ์ด ถอดมีหยอดเหรียญด้วย ป้ายบอกทางนะครับ ไม่ต้องกลัวหลง ผมลองเดินผ่าน จาก
เอาเขาเปลี่ยนไปแล้ว
ไอเกียไป ไปโฮมโปรนะครับ ทางด้านนี้ก็จะเป็นไอเกียโฮมโปร นะครับที่เป็นห้างใหญ่ๆ ตรงกลางก็จะเป็นเซ็นทรัลนะครับ แล้วก็ด้านอีกด้านหนึ่งด้านตรงข้ามไอเกียก็จะเป็น บิ๊กซีนะ ที่อยู่ด้านอีกด้านหนึ่ง นะผมก็มาอยู่ตรงหน้าโฮมโปรแล้ว ผมก็มาที่นี่ วางแผนเดินทางกันให้ดีๆนี่ก็คือ ครบหมดทุกอย่างครับ คือพลาซ่าเขาเนี่ยทั้งข้างบนข้างล่าง ก็ เขาวางไว้แบบ มีหลายๆอย่างนะ อย่างร้านเครื่องดื่มนี้ก็มีเป็นระยะระยะ อันนี้ครับอยู่ตรงโซนเซ็นทรัลนะครับตอนนี้ วันนี้ตรงโซนที่เป็นประจำตรงนี้นะครับ ก็จะมีอีเวนต์บ่อยๆวันนี้ก็จะเป็นเสื้อผ้านะครับ นะครับก็จะเป็นเสื้อผ้าทั้งสองด้านที่เราจะ จัดประจำนะครับ บริเวณนี้ ตอนนี้เดินมาทาง บิ๊กซีนะครับ ตรงบิ๊กซีนี่จะมีทางที่จะไปขึ้น shuttle bus อยู่ตรงเซเว่นอีเลฟเว่น เนี่ยพอเดินออกประตูมาก็จะเจอร้านค้าตรงนี้ครับ เดี๋ยวเราเดินไปตามทาง เพื่อที่จะไปจุดจอด shuttle bus อันนี้ครับก็ตรงนี้ก็จะมี ทางลงบันไดเลื่อนไป เราก็จะเห็นคนนั่งรอนั่งรอรถอยู่ ก็จะมีรถบัสเข้ามา ครับตรงนี้เซเว่นอีเลฟเว่น อันนี้คือ shuttle bus ที่จอดอยู่หน้าเซเว่น นะ นี่ครับก็เดินทางมาสะดวกครับ ก็จากอุดมสุขก็นั่งวี shuttle bus มาที่เมกะ ขากลับก็นั่ง shuttle bus จากเมกะกลับไปอุดมสุข เขายังมีรถประจำทางเข้ามาจอดในนี้อีกด้วยนะครับ ที่เห็นก็มีหนึ่งสามสอง หนึ่งสามสองกับหนึ่งแปดศูนย์ นี่ผมก็เดิน กลับเข้ามาใหม่เดี๋ยวก็จะไปออกทางบิ๊กซี นะครับที่เห็นข้างหน้าทางเข้าข้างหน้า นะครับจาก shuttle bus stop ที่จอดรถ shuttle bus กลับเข้ามา ก็จะเห็นบิ๊กซีนี่ ตอนนี้เราอยู่ที่นี่กันตั้งแต่บ่ายโมงครึ่งนะ อันนี้เกือบจะห้าโมงก็สามชั่วโมงครึ่งแล้ว คือที่นี่นี่มีทุกอย่าง ครบจริงๆนะครับ มาที่เดียวก็คือ จบเลย ตอนนี้ก็จะเหลืออีก หนึ่ง เมนูที่จะต้อง ไปตามหา คือกาแฟ เดี๋ยวจะต้องไป สำรวจว่ามีร้านไหนบ้าง ร้านนี้มีคิวตลอด ร้านนี้ครับเพื่อนเดินทาง เวลาเดินทางเนี่ยก็จะแวะ ซื้อ อเมซอน นี่เป็นบรรยากาศยามเย็นตรงโซน ดินนี่โซนนะครับด้านนอก อันนี้กำลังจะเดินไป ที่สตาร์บัค วันนี้เดินสตาร์บัคไปสองร้าน ร้านแรกไม่มีโต๊ะนั่ง เข้ามาได้อีกร้านหนึ่ง ตรงโซนดินเนอร์ด้านนอกสุด โอ้โหมุมใกล้กับ ใกล้กับถนนบางนาเลย ครับก็อยู่ในในเมกะ ก็สั่งของมาเรียบร้อยแล้ว เป็นคาปูชิโน่ เป็น โกโก้ แล้วก็ชา บรรยากาศตรงลานน้ำพุตอนเย็นครับ เดินกันตั้งแต่บ่ายยันค่ำเลย ดอกซากุระครับ ที่เมกะบางนา นี้ตรงน้ำพุเต้นระบำครับ แสงสี เดี๋ยวเราถ่ายให้ดูมุมสามร้อยหกสิบองศา ครับไปดูบรรยากาศครับเริ่มมีชีวิตชีวา คึกคักครับวันเสาร์ ขอจบคลิปไปด้วยภาพนี้ครับ ไว้เจอกันคลิปหน้า สวัสดีครับ